ว่าเขาลงว่าฟ้องกู3 ล้านงงไปหมด
อืม
คือไม่ต้องงง
อ๋อก็เหมือนกับเขายังไม่รู้ในเรื่องของข้อกฎหมายว่าเราสามารถยังสามารถฟ้องเขา
ใช่ ส่วนค่าดูแลค่าเลี้ยงดูลูกอะเราต้องฟ้อง
อืม
ตอนนี้คือกำหนดที่เขาจะต้องจ่ายงวดแรกที่ศาลจะนัดก็น่าจะเป็นวันที่7 กุมภาค่ะแล้วก็มีนัดไกล่มองว่ากิ๊กไม่ไกล่เกลี่ยกิ๊กรอ เราต้องไปเจอกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันที่31นี้น่าจะไกล่เกลี่ยออนไลน์ได้แต่วันที่เรานัดศาลคือวันนั้นอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องไปคุยกันที่ศาลเพราะว่าเราก็มั่นใจหนึ่งมั่นใจในหลักฐานสองเรามั่นใจว่าจบเราอยากจบตั้งแต่หย่าแล้วอยากจบตั้งแต่ตอนที่หย่าเลยแบบ โอเคการหย่า เรามีข้อตกลงกันเลยไม่ต้องไปฟ้องเรียกค่าเลี้ยงดูเราก็ตกลงกันแล้วเราก็คิดว่าโอเค
ถึงคนนั้นอ่ะไม่อยู่นิ่งๆใช่ไหม
ไม่อยู่นิ่งๆคือ แสลนน่ะ
<laughs>
คือ ออกยิ่งออกมายิ่งแย่ยิ่งออกมายิ่งมีอะไรให้เขาพูดเอาตรงนะ ปีนี้รางวัลเมียน้อยอวอร์ดต้องยกให้คนนี้เลยเพราะว่า เขาจะเงียบนะเขาจะ fade ลงเลยเขาจะ
ใช่
fade ลงมากๆมันมี step อะมันคือตอนที่ยังไม่ได้เอาใบหย่ามาเนาะ เขาก็จะบอกว่าตอนนี้ยังกินอิ่มนอนหลับเป็นเหรียญสองด้านมองหลายๆมุมขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะอันนี้ออก
เราเนี่ยเราจะยอมไหม
ตอนนี้ไม่ยอมค่ะ
อืม
ตอนนี้ยังไงก็ไม่ยอมแน่นอนเพราะว่าการให้อภัยมันคือซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วหนึ่ง สองคือเขายังไม่หยุดยังไม่จบแล้วเขายังมองว่าเขาคือผู้ชนะคนหนึ่ง
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าชนะอะไร <laughs> ก็ไม่รู้ว่าชนะในส่วนไหนแต่ว่าที่ฟ้องตอนนี้ที่เห็นชัดๆเลยคือเป็นฝ่ายนี้เป็นฝ่ายฟ้องค่ะจะเป็นการฟ้องชู้
ค่ะ
เขาได้ใบหย่าไปหลังจากที่ฝ่ายเนี้ยหย่าไปได้ประมาณวันสองวัน ก็แสดงว่าเขาก็ต้องอยู่ด้วยกันเขาถึงได้ใบหย่าใบนั้นไปที่จริงแล้วไม่มีการฟ้องร้องแล้วทุกอย่างเหมือนจบแล้วทุกอย่างเหมือนกำลังจะเฟดลงแล้วในเมื่อเราไปกันไม่ได้แล้วก็คือแบบหย่ากันแล้วก็คือตกลงกันก็คือจบแต่ฝ่ายที่ไม่จบคือเขามองว่าเขาได้ ใบหย่ามาเนี่ยคือ ฉันชนะแล้วนะก็ไม่รู้ว่าในส่วนนั้นเขาจะมีความคิดตรงไหนแต่สำหรับกิ๊กก็คือว่าโอ้โหขนาดหย่าให้แล้วนะ เขาบอกว่าเขาจะฟ้องในที่นี้คือฟ้องใครฟ้องฝั่ง ของเราหรือว่าฟ้องในส่วนที่ หลายๆเพจเอาไปนำเสนอหรือว่าฟ้องใครก็ตามที่ ว่าเขาต่อว่าเขาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่ในแชทนั้นอ่ะมันก็คือทะเบียนสมรสของฝ่ายที่เป็นหลวงจริงๆใช่ค่ะ
แล้วทีนี้ คู่กรณีน้องคนเนี้ยค่ะเขาเข้ามาก่อนที่เราจะหย่ากันหรือว่ามาทีหลังคะ
เข้ามาก่อนค่ะเข้ามาก่อนโดยที่หลักฐานชัดเจน โดยที่มีรูปภาพมีรูปถ่ายหลักฐานแชท แล้วก็แม้กระทั่งเพื่อนเพื่อนเพื่อนของเขาก็มีส่วนรับรู้ในเรื่องนี้อันนี้คือก่อนรู้ก่อนหย่าคบกันก่อนหย่าแน่นอนค่ะ
ก่อนหย่าประมาณกี่วัน
2 เดือนค่ะ
2 เดือนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เหมือนอยู่กินกันเป็น
ค่ะ
<chuckles> อยู่กินกันเลยอยู่กินกันเลยโดยที่เราก็ยังใช้ชีวิตปกติเราก็ยังแบบใช้ชีวิตครอบครัวแบบปกติจริงๆไอ้เนี่ยมันเป็นการสวมเขาโดยแบบ100% เลยค่ะ100%ด้วยความที่เราอยู่ห่างไกลกันเราทำงานกันคนละที่การใช้ชีวิตครอบครัวกันแบบเราไว้วางใจกัน แล้วก็ ในวันที่เคลียร์กันเขาก็แสดงตัวนะว่าเขาเป็น ผู้หญิงอีกคนหนึ่งใช่แม้กระทั่งหลังจากที่เคลียร์กันเสร็จเขาก็ต้องการเคลียร์อีก เขาต้องการเคลียร์อีกคือไปนัดเจอกับ ญาติๆน้องสาวเนาะน้องน้องคนรู้จักกันไปขอนัดเคลียร์ไปพูดว่าเขาคือผู้หญิงอีกคนหนึ่งของพี่ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากเคลียร์เขาอยากเคลียร์กับเราด้วยนะเขาอยากเจอเราด้วยแต่สำหรับเราเราไม่อยากเจอเราให้เขาไปเคลียร์กันกับ คือเอาง่ายๆว่าน้องน้องสาวอะเขาไม่อยากให้มาเจออะ ถ้าเจอก็ไม่รู้ว่าวันนั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็แบบไปเคลียร์กันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราอยากจะฝากอะไรไหมคะแบบสุดท้าย มีไหม
ตอนเนี้ยกฎแห่งกรรมอะมันอาจจะดูช้าไป แต่กฎหมาย มันอาจจะเร็วกว่า บางครั้งในเมื่อ เขาใจดีด้วย ก็ควรจะพอได้แล้วควรจะสำนึกได้บ้างแล้วแต่ถ้ายังสำนึกไม่ได้ อะไรก็ตามนะคะตอนนี้ต้องบอกว่ากิ๊กพร้อมนะ ทางนั้นพร้อมหรือเปล่า ไม่ต้องงงว่าเขาฟ้องอะไร ขอแค่วันที่เราเจอกันที่ศาล มาตามนัดมาตรงเวลาแค่นั้นค่ะ